อัตราส่วน PE คืออะไรใช้ดูอะไรได้บ้าง ต้องบอกว่า PE นะคะคือหนึ่งในตัวเลขที่นักลงทุนเนี่ยต้องรู้ก่อนลงทุนค่ะ PE นะคะก็คือ price หารด้วย earning หรือเท่ากับราคาหุ้นหารด้วยกำไรต่อหุ้นค่ะ เช่น หุ้นราคา 100 บาทกำไรต่อหุ้นเท่ากับ 5 PE เนี่ยก็จะเท่ากับ 20 เท่าค่ะ แปลว่านักลงทุนเนี่ยยอมจ่าย 20 บาท เพื่อซื้อหุ้นที่ให้กำไร 1 บาท เพราะฉะนั้นถ้า PE สูงเนี่ยก็หมายความว่าตลาดอาจจะมองว่าบริษัทเนี้ยอาจจะมีอนาคตที่ดีกำไรจะโต แต่ขณะเดียวกันถ้า PE ต่ำอาจจะมองว่าบริษัท under value หรือไม่ก็โตช้ากำไรนิ่งค่ะ แต่นะคะอย่าเพิ่งตัดสินจาก PE ตัวเดียวค่ะ เราควรเทียบ PE กับหุ้นกลุ่มเดียวกันค่ะ เช่น สมมุติเราสนใจหุ้นโรงไฟฟ้า ก็ควรเทียบ PE นั้นกับกลุ่มหุ้นโรงไฟฟ้าเหมือนกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ดู EPS ประกอบค่ะ เพราะบางทีเนี่ย PE ต่ำจริง แต่ EPS ต่ำมาก ก็หมายความว่าบริษัทเนี่ยกำไรแทบไม่มีค่ะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้า PE สูง แต่ EPS ก็สูงตาม ก็อาจจะมองได้ว่าบริษัทนี้เนี่ยทำกำไรดีจริง จนราคาอยู่ในระดับที่แพงมากค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ PE ไม่ได้บอกทุกอย่าง แต่ถ้าใช้คู่กับ EPS และเทียบในกลุ่มเดียวกันเนี่ยจะช่วยให้เรารู้ว่าหุ้นตัวนี้ถูกจริง น่าลงทุน หรือว่าแค่เติบโตช้าค่ะ และนี่คือซีรีส์มือใหม่ลงทุนจาก Money Coach ค่ะ ใครอยากเข้าใจตัวเลขอัตราส่วนไหนเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ